สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2024 นะครับวันนี้ก่อนที่ผมจะไปบอกว่าผมมาเล่นอะไรนะวันนี้ครับผมมี ผมจะมาชี้แจงนะผมเรื่องการแจก ID จาก คลิป 50 บาทนะผมเห็นแม่งคอมเมนต์กันมาเยอะเหลือเกิน โหผมอย่างนี้ต้องถล่มทลายละก็คือผมจะแจกมัน2 ID นะคนสองคนแรกนะผมรหัสแรกเป็นรหัสที่ผมซื้อมา 40 บาทนะรหัสที่2จะเป็น รหัสที่เขาแถมมานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไงนะเพราะผมไม่ได้เข้ามากันนะ โอเคผมก็ จะให้รหัสไปนะแต่ว่า OTP ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามันต้องเอาไงใครที่ รู้ก็ ทักมานะผมว่ามันเอาไงก็บอกผมด้วยแล้วกันนะโอเคแล้วก็คลิปนี้นะผม ฟาเบียน รุยครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก Pack Player of the Week ของ ยูโรนั่นแหละนะผมเป็นเซนเตอร์ครับเล่นเป็น Box to Box นะ Overrating ก่อนลงทีม 93 ลงทีมแล้ว 99 ยึดเค boost 6นะครับผม ball control 96 เลยนะ dribbling 87 tight possession 91 แล้วก็ low pass ครับผมจ่ายไกลได้เท่าไหร่นะ 98 เลยนะ lofted pass ได้ 88 มีอะไรน่าสนใจอีก Kicking Power ครับผม 85 นะ Speed 73 เอง แล้วก็ Stamina 88 ก็ถือว่าอึดอยู่นะ อันนี้ก็เป็น booster นะผม นี่ก็มีพวก skill นะผม double touch อะไรต่างๆนานา one touch pass นะผม ก็ กองกลางนะครับก็ skill กองกลางนะโอเคผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่า ชื่ออะไรวะขวานนะครับ ครับผมฟาเบียน รุยนะผมจะทำให้ผมประทับใจหรือเปล่านะไปดูนะผม มานะครับผมตอนนี้ เราก็อยู่ในเกมแล้วนะผมไปแอบส่องทีมเขามานะผมแม่งเป็น full team โปรตุเกสด้วย เมื่อคืนก็พลาดให้จอร์เจียไปนะผม 2-0 นะ โปรตุเกสเหรอ โหลดอย่างช้าเลย นะครับโรนัลโด มาที่ดิอาซ ไปที่เมนเดส เลโอให้มาที่ อูโน่แล้วโรนัลโด เบร์นาโดซิลวาไม่ได้ครับคาร์ลอสวิ่งแล้วกัน ไปแล้วโดไปแล้วโดไปแล้วโดเจอกันโดเจอกัน โอ้โหคาร์ลอสกูใจผิดนิดนึง มาผมดาโลเปิดมา เปโดเอาแล้วครับฟาเบียนหลุยโอ้โห ชิงได้ชิงดีครับ ไปแล้วโจต้าส่งเขาโอ้โหไม่น่าส่งเลยวะน่ายิงเอง ฟันได้มาครับคาร์ลอส เบอร์ลีล่าแทงมาเลยครับ โจต้าโอ้โหโจต้ามึงจ่ายทางวะ ได้ครับเบอร์เลล่า มาแล้วหลุยยุงโอ้โห ยังติดเซฟคอสตาครับหลุย เอาใหม่ครับเอาใหม่ ยังให้อภัยได้ครับ โอเคผมจะเปิดเข้าไปเลย เปิดแล้วโจต้าโมงลูกนี้ครับ 1-0 นะผม โอ้โห จังหวะคิมมิดมาแล้วโจต้าโมงตัดหน้าดิโก้คอสตาไปเลยครับผม แหมทำไมมันชื่อมันซ้ำกันเยอะจังวะ มาพี่โด แมโดซินวา เอาแล้วเปเป้ก็โดนเอ็มบัปเป้ผมซะแล้ว ไม่ครับปเป้ผมน้ำใจครับเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยเคียซ่าไอ้เคียซ่าเฮ้ย เคียซ่ามึงยิงอะไรเฮ้ย โอ้โหเคียซ่า ไม่เป็นไรครับคอสตา มาแล้วฟานไน ตัดไปที่บูโน่ มารับ คิมมิชมาที่ฟาเบียนซุย แต่ว่าสเปนปีนี้ฟอร์มร้อนแรงมาก เลียวมาแล้วแทงขวาแบบคิซ่าโอ้โหไปไหน ไปไหนไม่รู้ เอ้ยผมอยากขึ้นหลังว่ะ ตัวอย่าไปเลยครับ โจต้า ลงมางี้คาร์ลอส เปโดเนโต้ ไปแล้วอันนี้ใครจะ speed กับคาร์ลอสผมก็มาวิ่งมาวิ่งมา คาร์ลอสมึงจะจ่ายโค้งเพื่ออะไร เดี๋ยวผมขออนุญาต stop ให้ดูนะครับผมเผื่อใครที่คิดว่าผมเล่นกับบอทหรือเปล่าผมไม่ได้เล่นกับบอทนะมันโค้ชชาบี้ด้วยดู โหโปรตุเกสแพ็คซื้อด้วยนะครับแต่ว่าเขาจัด full team โปรตุเกสมาลง rank ใครครับทำคอนเทนต์ของเขาได้อาจจะเป็นแบบ YouTube ช่องหนึ่งนะผม มาครับคอสตาหมงมาแล้วฟานได้ผม มาที่อุดขวาไปครับฟาเบียนซุย แล้วแทงมาเคียซ่าจังหวะนี้ เป้รอยิง จะจ่ายให้เป้นะเมื่อกี้แต่มันหลุดไปโจต้าได้ไงวะ คอสตา ชิวว่าฟานได้ จับแล้วครับกูตัว ไปครับเขายาวมาแล้วก็ยาวไปครับ เปเป้ ปเป้มงมา เอ้า เบอร์เรล่าพี่ไปไหน แล้วมาเดอุด ไม่ต้องกูตัวหยิบเอง ยาวไปเลยครับ คีเคาน์เตอร์มันต้องยาวไปอยู่แล้ว เปโดเนโต ฟันได้ทันครับ ไปแล้วครับกูตัว ยาวไป เอามาแล้วอย่างนี้ สวย ปะเป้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 แทงมาแทงไปไม่ได้ครับ เอาแล้วทำไมผมไม่ได้เมื่อกี้ล่ะเฮ้ย ผมต้องได้ไม่ใช่เหรอโอ้ ท่านกรรมการท่านเป่าอย่างนี้ได้ไง ไม่เป็นไรครับผมมาแล้วปะเป้ยิงโอ้โหปะเป้ช้าเกินไป มันช้าเกินไปแล้วเคียซ่ามาซ้ำจังหวะนี้โอ้ล้ำหน้าครับเคียซ่าเฮ้ย โอ้โหเคียซ่า ไอ้น้องมันจะ2-0แล้ว เคียซ่ามึงพลาดมากเลยวันนี้บอกให้เดี๋ยวเปลี่ยนออกแม่งเลย ฟาเบียนซุย เอาละครับอย่างน้อยเคียซ่าได้โอกาสแก้ตัวถ้ายิงเข้าจะไม่เปลี่ยนแล้วไม่เข้า ยิงสวยอยู่แต่ไม่เข้าเสียเป้เป้ไปล้ม จังหวะนี้ต้องมีเหลืองมีแดง ไม่ให้ครับกรรมการยังบอกว่าไอ้หนูเองอย่าเล่นอย่างนี้เขารุ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวเจ็บหนักแล้วผม โอ้โหแล้วไม่มีแจกบงแจกใบนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีกันไปครับ แล้วเปิดดอกนี้ก็เวลาครึ่งแรกไปครับผมโอเคครับเราครึ่งแรกก็ 1-0 แล้วนะไปดูครึ่งหลังต่อดีกว่านะว่ามันจะยับกว่านี้หรือเปล่านะ ครับเรามาต่อที่ครึ่งหลังนะครับมุลเลอร์ผมเปลี่ยนเคียซ่าแล้วนะผมเอามุลเลอร์มายืน เป็นตัวหลอกนะผม แต่จริงมันต้องยืน2ตัวนะหน้าเป้าแต่ผมเอามุลเลอร์มาเป็นตัวหลอกไง แล้วไงแล้วผมจะแทงให้มุลเลอร์ไม่ทันครับ ดิอาส คิมิด ไปครับดวลกันเลียวชนะครับชนะด้วยชนะด้วย ชนะด้วยแล้วไง ใจอะไรไม่คิดเลย ไม่คิดถึงอนาคตเลย คาร์ลอส ขึ้นหลังไปก่อนแล้ว สวนมาเลยครับ เวลาวิ่งไปคาร์ลอสแทงไปโจต้า จังหวะนี้มุลเลอร์โอ้โหมันคนได้ยิงแล้ว โจต้า เมนเดส มันจะเคลียร์ครับเราได้ทุ่มเหมือนเดิมครับ มาครับคาร์ลอส ไปหลังแล้วมาทุต มาที่ฟาเบนซุย เอ้าแล้วจ่ายพลาดด้วย จ่ายไม่ดีแหละ มาฟาเบนลุยยังตามมาเก็บขึ้นให้ครับ ฟานไดโอ้โหมึงจ่ายอะไรกันโอ้ผมล้นเกินไป ผมตามมาอยู่ มาแล้วเปโดเนโตสลิปบาเคลียร์ไปครับฟาเบนลุย เมนเดส มาอย่างนี้ แล้วเมนเดส อ้าวมาครับ เบโดซินวาให้มาที่เนโต ขอไปที่ดาโลเปิดเข้ามาแล้วคิมมิด เคลียร์ไปครับ โจต้ามองไม่ได้แล้ว ดิอาซ ยังยาวมาครับ บูโน่ ซัดไปจังหวะนี้จะมาหลอกกินกุตัวเออทำไมกุตัวอันนี้มันทรงนี้วะ ทรงลงเซงเลงครับตอนนี้ เอาคิมมิดผมกดจ่ายนะมันจ่ายผมช้า เสียเพื่ออะไรอาจจะงงแต่มันเสียเพื่ออย่างนี้ไงครับ มันเป็นสูตรครับมันเป็นสูตร แทงไปเลยเปเป้หลุดแล้วไปแล้วเจอกัน ไปจ่ายดีกว่ายิงเองเว้ย เอา ไม่เข้าเลยไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้ นี่ครับจังหวะยิงยังมันต้องอย่างนี้ครับแล้วโจต้าซ้ำมาโจต้ามึงไม่ซ้ำฟาเบียนลุยมาต่อที่มุลเลอร์โอ้โหมุลเลอร์มึงไม่จ่ายวะ เลียว เอาแล้วพี่โดมาเจอซาลิบาขวางครับ โจต้าโอ้มาแล้วมุลเลอร์พักมาอย่างนี้ยิงเองเลยครับโอ้โห คอสตายังเซฟยังเหนียวใช้ได้ครับ ดิโอโก้คอสตา มือประตูจาก FC ปอร์โต้ครับ มัตเทอุส โจต้าโอ้โหจ่ายเร็วเกินไปครับแต่ไม่ซีเรียสครับว่ามันหมดเวลาแล้วไง โอ้โหฟาเบียนลุยเกมนี้ผมชื่นชอบมาก เอาไปเล่นมาหลายเกมแหละผมชอบทุกเกมเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรขอคิดคอนเทนต์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ